นี่ไก่หยุดหยุดซะ โจมตีทางน้ำดีกว่าโจมตีทางบก เออ นั่นแหละ อย่างนี้ล่ะ เป็นผู้หลบ ข้าใต้น้ำชึบ ชึบชึบชึบ ชึบตายซะ ตายซะตายซะ ได้มาแล้วนะ สามอันกับอะไรอีกอันหนึ่ง ฝนนะ มืดแล้วมืดแล้วฝนมาหรือยัง ไปเจนซะ ก็เห็นไข่แวบๆแล้วก็จะมา สร้าง แกะไว้นี้ ไก่น้อยเลี้ยงนะครับ อ๋อต้นไม้ตอนนั้นที่ผมปลูก โตแล้วนะ เหลือแล้วขุดไปทำไม นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบไปไหมล่ะ ครับแล้วก็จะมาเปิดมอน อย่างนี้สิครับ เราก็จะมาดู monster เกิดกันนะ รูป กระโดดไม่ได้ เราก็จะมาดูวิวนะ ดูวิว monster เกิด นะครับ แล้วซอมบี้กำลังมาแล้ว มันมากซอมบี้มาแล้วนี่เห็นเราแล้วเอ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดี เรามาทางเราแล้วแต่มันมาไม่ได้ เรากำลังรอให้พวกมอนมา อยู่รอบบ้านนะ เฮ้ย มาได้ไง เฮ้ยขึ้นมาได้ไง ไปเลยออกไปออกไป ออกไปออกไปฉันไม่ชอบนายไอ้ซอมบี้ ตรงนี้ต้องใช้มาตรการดาบแล้วนะครับ ตุ้ม ก็ขึ้นลงมาเรื่อยๆแล้วก็ตายแล้ว อ่ะก็จะมาเรียกซอมบี้ monster ไม่เกิดแล้วเหรอ ตรงนั้นครับ skeleton กับ เอ้ยแล้วเราลงมาทำไม โอ้ย ช้าแล้ว